สวัสดีค่ะ ฝ่ายขายพระนครฮอนด้าออโตโมบิลสาขาวิภาวดีค่ะ ต้องการติดต่อเรื่องอะไรคะ
สวัสดีค่ะ พอดีว่าวันนี้อะค่ะจะเข้าไปดูรถที่โชว์รูมอะค่ะ ไม่ทราบว่าโชว์รูมอยู่ตรงไหนคะ
ค่ะที่ตั้งโชว์รูมของเรามาง่ายมากเลยนะคะ อยู่ติดถนนวิภาวดีค่ะ อยู่ฝั่งขาเข้านะคะ เลยโรงพยาบาลวิภาวดีมาค่ะ อยู่ซ้ายมือค่ะลูกค้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พอดีเมื่อกี้อ่าติดต่อเข้ามาค่ะเอ่อจะเข้ามาชมรถอะค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ เดี๋ยวลูกค้านั่งเชิญนั่งก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะลูกค้าดูเป็นรถรุ่นแบบสีไหนไว้คะ
อ๋อพอดีดูเป็น City Hatchback ไว้อะค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
เป็นรุ่นอาร์ เอส ค่ะ
เดี๋ยวลูกค้าดูใบราคาแล้วก็ดูโบรชัวร์ไปก่อนนะคะ
ได้ค่ะ อืม ค่ะพอดีว่าจริงๆแล้วว่าไปดูที่โชว์รูมอื่นมาแต่ว่าทีเนี้ย รถอะค่ะค่อนข้างที่จะรอนานมากเลยอะค่ะทีนี้อยากจะทราบว่าถ้าสมมติว่าจองที่ที่เนี่ยค่ะพระนครฮอนด้าสาขาวิภาวดีเนี่ยค่ะจะได้รถเร็วขึ้นไหมคะ
ก็ที่นี่รอรถไม่นานเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่มีสต็อกขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็รถค่อนข้างเยอะทำให้ลูกค้ารอรถไม่นานค่ะ
อืมค่ะจริงๆจริงๆก็อยากอยากใช้รถอะค่ะก็เลยอยากจะได้รถเร็วๆหน่อย
ได
<laughs> ก็เลยมาดูที่นี่
้ค่ะเดี๋ยวกิ๊กจัดการให้ค่ะ
ได้ค่ะ อ๋อแล้วก็ถ้าสมมุติว่าอ่าซื้อรถจากที่เนี่ยค่ะในส่วนของการเช็คระยะหรือว่า maintenance รถอะค่ะสามารถเอารถมาที่นี่ได้ไหมเพราะว่าซึ่งจริงๆที่เนี่ยมันมันใกล้บ้านมากเลยอะค่ะแล้วมันสะดวกด้วยก็เลยแบบอยากมาที่นี่แบบให้จบเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะก็จริงๆถ้าออกรถจากศูนย์บริการจากศูนย์ Honda นะคะก็สามารถบริเข้าบริการซ่อมศูนย์ได้ทั่วประเทศเลยค่ะหรือว่าลูกค้าสะดวกที่จะเข้ามาบริการที่ศูนย์พระนคร Honda ออโตโมบิลสาขาวิภาวดีก็ได้เช่นกันค่ะเพราะว่าที่นี่ศูนย์บริการครบวงจรค่ะ
อืมงั้นสะดวกเลยค่ะถ้าเกิดว่าสามารถเช็คระยะหรือว่าซ่อมสีตัวถังที่นี่ได้เนาะ โอเคค่ะรายละเอียดก็ค่อนข้างโอเคนะคะโปรโมชั่นค่อนข้างดีงั้นเดี๋ยวยังไงจองเลยแล้วกันค่ะคุณกิ๊ก
ค่ะได้ค่ะงั้นเดี๋ยวกิ๊กจัดการทำการจองรถให้นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ